เดิมมันเคยเป็นรูปมันนะ แต่งสักนิดนึง แล้วด้วยความที่แบบ มันเขย่ามา ไอ้สอมันเขย่ามาในกระเป๋าอ่ะ มันก็เลยจะบุบจะบี้ต้องแต่งทรงเขานิดนึง คือความย้วยและยืดของเขานั้น ไปอีก ย้วยไหม ย้วยไหม ถ้าเป็นฟักทองจ๋าหรือมันจ๋าเนี่ยไส้ของเขาเนี่ยจะถูกกวนจนเนียนนะคะกับกะทิธัญพืชแล้วก็ มีลูกชิดมาด้วยแต่ถ้าสมมติเป็นไส้ชีสจะไม่มีลูกชิดนะคะดังนั้น โอ้ยควาย เคี้ยวก่อน ละมุนละไมมากๆคือกินเพลินมากอ่ะ ด้วยความที่แป้งเนี่ย ขอโทษด้วยความที่แป้งเนี่ย ต้องงดและลดคาร์โบไฮเดรตแต่จำเป็นจริงๆที่จะต้องมารีวิวเพราะตัวนี้แม่งโคตรอร่อย แบบ แต่ขออนุญาตกินเท่านี้นะ เพราะเดี๋ยวต้องกินมันต่อ ย้วยแบบไร้สาระมากจริง โอ้ย คือไส้อะ ไส้ละมุนมากเป็นกระบอกให้นะ รสชาติไส้เนี่ย ละมุนมาก